เอาสักประมาณนี้ไหม1 2 3เสียงดังฟังชัดสนั่น สวัสดีค่ะนดุจค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องนดุจอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม และวันนี้เนี่ยแน่นอนสปอนเซอร์ของเราก็จะเป็น Ablemen ขึ้นโลโก้ใหญ่ขึ้นโลโก้ใหญ่ วันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าเป็นนวัตกรรมที่นดุจเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเขาเรียกว่าฟิล์มเคลือบกระจกคุณผู้ชม ปกติคุณผู้ชมเนี่ยใช้ฟิล์มกระจกกันปัญหาฟิล์มกระจกก็คือแตกแตกแตกแล้วก็แตกใช่ไหมคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เคยรีวิวลักษณะที่เป็นฟิล์มบางๆมาสามารถยึดตัวโมเลกุลของกระจกเอาไว้ได้ทำให้ไม่แตก แต่ว่าคุณภาพของการ touch แสงสีจอก็ drop ลงอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกัน วันนี้คุณผู้ชม Ablemen เขาส่งมาให้นดุจเนี่ยทั้งหมด 2 แบบเป็นฟิล์มเคลือบกระจกของจอแบนๆอย่าง iPhone 11 นะคุณผู้ชมแล้วก็ iPhone 10 Series ต่างๆนะรวมถึง Note เนี่ยก็จะมี 2 รุ่นก็คือ Note 10 แล้วก็ Note 10 Plus นั่นเองนะจ๊ะซึ่ง Note 10 Plus เนี่ยจะเป็นจอแบบโค้งนี่ฟิล์มเขาก็จะโค้งเหมือนกัน แล้วตัวของ iPhone ก็จะเป็นแบบแบนๆแบบนี้ ซึ่งวันนี้เราใช้กระจกกันมาอย่างยาวนานแล้ว น่าเบื่อมากคุณผู้ชม นี่คือฟิล์มกระจกไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่ปัญหาคือมันแตกได้คุณผู้ชม วันนี้เราก็จะมาทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่า ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นฟิล์มแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะทนทานหรือไม่อ่ะงั้นเดี๋ยวเราส่งให้ทีมช่างเราติดก่อนนะ ในขณะที่ทีมช่างเรากำลังติดอยู่นั้นนะคะคุณผู้ชม เราก็จะแกะฟิล์มของ Note 10 Plus ปัญหาของ Note 10 Plus คืออะไรคะ หลักๆ เลยนี่ ฟิล์มเดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวก็ดี อันนี้ฟิล์มอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมติดมาดูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วดูก็จะแกะออกนับบัดนี้แล้วฟิล์มโค้งเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าลั่นแล้วก็แตกง่ายกว่าพวกจอธรรมดาเยอะเลย พวกจอแบนๆเนี่ยไม่ค่อยแตกหรอก แต่ว่าไอ้พวกจอโค้งๆเนี่ยโอ้โหแตกบ่อยทำให้ฟิล์ม 2 อันนี้มีความแตกต่างกันก็คือ ในฟิล์มกระจกของตัว Note 10 Plus ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะไม่มีตัวของประกันนะประกันไม่มีแต่ถ้าเป็นตัว iPhone เนี่ยจะมีประกันให้นะ ตัวจอโค้งนี่ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ โดยระยะเวลาการรับประกันนะคะคุณผู้ชมก็คือ 1 ปีนั่นเองนะสำหรับตัวของ iPhone นะ Note 10 นี่นะดุดนี่ใช้พวก S10 นี่ก็โค้งแต่ว่าไม่มีนะ S10 ไม่มีแต่ว่าแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันตกแตกบ่อยมากๆเลยนะเดี๋ยวเรารอดูทีมงานเรา ติดฟิล์มเครื่องกระจกเป็นเหมือนฟิล์มคุณผู้ชมตัวฟิล์มของเขาเนี่ยมันจะบางๆบางๆแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่ามันไม่ใช่กระจกอ่ะคุณผู้ชมเพราะมันไม่ใช่กระจกมันไม่มีโอกาสที่จะร้าวได้ อันนี้นวัตกรรมดีแล้วคนอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมเท่าไหร่ <laughs> ราคาให้คุณผู้ชมทายก่อนว่าเท่าไหร่ นวัตกรรมล้ำๆขนาดนี้1,000ไหมแพงไปคุณผู้ชม700ไหมแพงไป รุ่นนี้นะคุณผู้ชมทั้ง 2 รุ่นนะทั้ง iPhone แล้วก็ Samsung นั้นขายอยู่ที่590 บาท ราคาไม่แพงเลยนะเดี๋ยวเรามาลองกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะถามช่างก่อนติดง่ายไหมช่าง
ง่ายครับ
คือปกติฟิล์มที่มันบางๆเนี่ยมันจะต้องแบบเก็บฝุ่นยากอะไรงั้นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันเป็นไงมันหนาหน่อยไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็บางครับ slim ดีฮะ
อ๋อแล้วก็มันคือฟิล์มก็จะมีความหนานิดนึงใช่ไหมแต่ไม่ได้หนาเท่ากระจกแล้วมันก็งอได้ใช่ไหมมันเป็นฟิล์มใช่ไหม
งอได้
เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคุณผู้ชมตอนนี้ดูดดึงไมค์ออกมาจากเสื้อแล้วเฮ้ยนี่อันนี้คือติดเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยมันง่ายป่ะเฮ้ยจริงๆมันง่ายจริงง่ายเหมือนติดฟิล์มกระจกเลยนี่เขาบอกว่ามันแข็งแรงเดี๋ยวดูจะลองกรรไกรอยู่ไหนนะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ติดมาเรียบร้อยแล้วนะ ฟิล์มเคลือบกระจก 590 บาท อันนี้บอกแล้วการันตีจากช่างนะดูเอง ติดง่าย อันนี้เดี๋ยวระหว่างนี้คุณติดโน้ต10 plus ให้พี่หน่อยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวบอกพี่ด้วยว่าติดง่ายหรือยาก เพราะว่าลูกค้าซื้อเองเขาจะได้รู้ อันนี้เราจริงเรา frankly มากคุณผู้ชมหรือว่าพูดกันแบบจริงใจมาก ยากก็ยากง่ายก็ง่าย แต่จริงนี่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะเนี่ย แค่เอาแผ่นดึงฝุ่นมา ซึ่งในกล่องเขาเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีตัวของ Nano Coating Wipe หรือว่าตัวเช็ดมาให้กับเรานะ มี Cleaning Wipe มาให้เรา มีตัวรูดเอาไปใช้ไหม แล้วก็มีนี่คุณผู้ชม Dust Remover หรือว่าตัวดึงฝุ่นเอาไปใช้ซะ นอกจากนั้นนะครับคุณผู้ชมเขาไม่ได้ให้ฟิล์มด้านหน้าเท่านั้นนะเขามีฟิล์มด้านหลังให้เราด้วยใช่ไหมเอ่ย นี่ครับคุณผู้ชม ด้านหลังของเครื่องเขาก็ให้มานะ เป็นฟิล์มแบบเนื้อขุ่นๆเหมือนผิวหยาบทรายๆหน่อย อันนี้ก็จะกันด้านหลังได้ มีทั้งข้างหน้า มีทั้งด้านหลังครบนะซัมซุงก็มีนะด้านหลังนะ นี่มีเหมือนกันโอ้มีหมดเลย เดี๋ยวเราติดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะทดสอบเปี้ยงเดียวนะ แต่เอาจริงนะรู้สึกหวาดเสียวมาก เราดูเอาตรงกลัวพังเลยนะ เพราะว่ามันดูแบบว่าเป็นฟิล์มอะไม่ใช่กระจกอะคุณผู้ชม เอานะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังวัยรุ่น เราจะเคาะแล้วนะ ต้องบอกก่อนว่ารู้สึกสยองขวัญมากอ่ะเอาละพร้อมนะ1 2 3เอาตรงแบบใจสั่นมากเลยอะ เฮ้ยมันเหมือนแบบคุณผู้ชมคืออย่างนี้ไอ้แตกแต่ไม่แตกแน่คุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเจ๋งก็คือว่าตอนที่เราจิ้มลงไปเนี่ยมันจะมีรอยนิดนึงเพราะว่ามันเป็นฟิล์มบางๆใช่ไหมคุณผู้ชมแต่มันไม่ได้บางเหมือนว่าฟิล์มกันรอยไอ้แผ่นรับใสๆบางๆไม่ใช่นะคุณผู้ชมคนละเรื่องมันจะมีรอยจุดๆคุณผู้ชมแต่พอเรามือลูบๆเนี่ยบางส่วนมันเหมือนมันหายไปเองได้ด้วยอ่ะจุดขายของเขานะคะคุณผู้ชมก็คือ1เลยบางพอมันบางปุ๊บเนี่ยทัชสกรีนดีนะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นฟิล์มที่ให้ความรู้สึกเหมือนเราใช้ฟิล์มกระจกอยู่โอ้โหดีมากเลยนะซึ่งตัวนี้นะคะคุณผู้ชมยังสามารถกันรอยได้ระดับ 9H อีกด้วยนะอันนี้นะดูพูดตรงๆนะคุณผู้ชมว่ามันเป็นฟิล์มเนี่ยถ้าเราถูเบาๆเนี่ยไม่มีรอยเลยแต่ถ้าเรากดน้ำหนักลงไปแรงพอสมควรเนี่ยมันก็อาจจะเกิดรอยได้อยู่เหมือนกันดังนั้นเราบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเป็นรอยแบบว่าทั่วไปที่เราไม่ได้ตั้งใจจะทำลายล้างมันเนี่ยอย่างเงี้ยขูดๆอย่างเงี้ยจะไม่เกิดรอยแต่ถ้าเรากดน้ำหนักลงไปนิดนึงเนี่ยมันอาจจะเกิดรอยได้บ้างนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าใส่ไว้ในกระเป๋าอะไรเงี้ยหรือว่าคุณผู้หญิงใช่ไหมคะถ้าแบบใส่ลงไปอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เป็นรอยนะแต่ถ้าเอาแบบตั้งใจทำลายมันอ่ะอันเนี้ยมันก็จะมีรอยได้อย่าลืมว่ามันไม่ใช่กระจกนะความคงทนถ้าให้นดุจพูดนะถ้าเอาแบบว่าคุณไม่ได้ตั้งใจทำลายล้างมันเนี่ยตัวนี้เนี่ยความคงทนให้ระดับประมาณ9เต็ม10ต้องบอกกันว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่ได้ตั้งใจทำลายมันนะนั่นนี่คือว่าโอเคคราวนี้มันกันแตกได้ไหมอะลองดูนะถ้ามันแตกทำไงอะแตกก็แตกนะคะ Ablemen ลาก่อนนะ1เอาสักประมาณนี้นะ1 2 3เสียงดังฟังชัดสนั่นยังไม่แตกวูบมากยังสบายดีคุณผู้ชมเคาะมุมโต๊ะหน่อย เฮ้ยนี่มุมโต๊ะ <laughs> ยังไม่แตกคุณผู้ชม ขวดเอาโต๊ะขวด เอาโต๊ะขวดเฮ้ยโต๊ะขวดอย่างนี้ไม่เป็นรอยเลยคุณผู้ชมไอโต๊ะอย่างนี้ไม่เป็นไรคือถ้ามันไม่ได้แบบไปคัตเตอร์แบบคมกริบนะไม่สะเทือนอ่ะ <laughs> คุณผู้ชมดูดิ เรากลัวอย่างเดียวเลยอ่ะกลัว iPhone พังก่อนฟิล์มอ่ะเอาจริง ไม่เป็นอะไรเลยคุณผู้ชมนี่อันนี้จะมีรอยขึ้นมานิดนึงจากที่นดุจเอากรรไกรกดแบบใช้น้ำหนักค่อนข้างแรงนิดนึงเนี่ยจะมีรอยขึ้นมาหน่อยนะแต่อันนี้นี่คือแบบว่าสบายดีนะ อ่ะใครสนใจฟิล์มแบบนี้นะคุณผู้ชมอันนี้คือฟิล์มกระจกใช่ไหมมันจะหนาๆหน่อยแข็งๆแบบนี้อันนี้คือฟิล์มกระจกฟิล์มกระจกพวกนี้ เนี่ยของ Ablemen นะไอตัวละ1,000 กว่าบาทของเขาอะนะไอจริงไอตัวนี้990เอง Winner Shield ขีดยังไงเนี่ยก็ไม่เป็นรอยไอเนี่ยกดน้ำหนักยังไงเนี่ยก็ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเนื้อกระจกอีกแบบนึงเลยคุณผู้ชมแต่อันนี้มันเป็นฟิล์มนะอย่างที่เราบอกว่าถ้าคุณตั้งใจกดแรงๆนิดนึงเนี่ยมันอาจจะเกิดรอยได้นะแต่ถ้าเกิดใช้ทั่วไปเนี่ยนดุจว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรโยนใส่กระเป๋าเอาวางเอาไว้เอาคว่ำหน้าอะไรอย่างเงี้ยนดุจว่าไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะคะน่าจะสบายดีก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะคุณผู้ชมกับคนที่ไม่ชอบฟิล์มกระจกเราลอง Note 10 Plus ก่อนเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้ติดยากนิดนึงเพราะว่าอะไรเอ่ยจอโค้งต้องบอกกันว่ามันอาจจะติดยากนิดนึงก็ติดได้อยู่นะโอ้มันเนียนเหมือนกันเนาะความรู้สึกมันต่างตอนติดกระจกยังไงบ้าง
มันสามารถงอได้
อ๋อมันงอได้ใช่ไหมต้องบอกกันว่าถ้าเป็นจอโค้งนะคะตัวนี้ความทนทานจะอยู่ที่ระดับ
ถ้าเป็นกระจก
7H จะน้อยกว่าตัวแบบนี้นะจอโค้งมันบอบบางขนาดกระจกยังบอบบางเลยนั้นตัวนี้เนี่ยจะระดับ 7H แล้วก็ไม่มีประกันด้วยนะ นะอันนี้เนี่ยทนรอยขีดข่วนระดับปานกลางก็เป็นรอยแล้วคือถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยต้องลงน้ำหนักเยอะพอสมควรแต่อันนี้เนี่ยถ้าถูๆอย่างเงี้ยไม่เป็นไรคุณผู้ชมไม่เท่าไหร่แต่ถ้าลงน้ำหนักสักระดับนิดนึงเนี่ยก็จะเริ่มมีรอยแล้วคราวนี้ก็จะทำการ เคาะอีกแล้ว เพราะมันเป็น 7H ไงคุณผู้ชมน่าดูก็ต้องการดูว่าไอ้ 7H เนี่ยมันจะทนได้ขนาดไหน ถ้าเกิดมันพังขึ้นมาทำไงเนี่ย ลาก่อนนะ Note 10 Plus ฉันคิดถึงคุณ โอเคเดี๋ยวเราจะลองหล่นดู 7H อย่าหล่นเยอะเนาะเอากลางๆถ้าแตกก็จบเลยนะ คุณผู้ชมไอจอนะไม่แตกแน่นอนสบายดีแน่นอนเว้ยนี่แถมตัวหลังเนื้อทรายมาให้อะดีจังเลยอ่ะคุณผู้ชมด้านหลังเขาที่ตัวเป็นตัวทรายดีมากเลยคุณผู้ชมแบบว่าสัมผัสมันเป็นเนื้อทรายอ่ะคุณผู้ชมเวลาเราจับมันก็จะแบบด้านๆไม่เป็นรอยนิ้วมืออันนี้ก็ถือว่าตัวนี้ถ้าให้รีวิวนะตัวนี้ความคงทนไม่ได้เยอะมากแต่ปัญหาของฟิล์มโค้งเนี่ยแตกของนดุนี่แตกกระจายบ่อยมากคุณผู้ชมหล่น 2-3 ทีนี่ลั่นหมดนะแต่อันนี้เนี่ยจะลดปัญหาเรื่องของการลั่นของกระจกอันนี้อย่างแรกแล้วก็คือแน่นอนมันเป็นฟิล์มบางๆมันไม่ร้าวมันไม่ลั่นไม่แตกง่ายแบบนั้นเนาะแล้วก็อย่างที่2คือการสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็การใช้ตัวของ S Pen เนี่ยมันก็จะใช้งานได้ดีขึ้นเพราะว่ามันบางพอมันบางเนี่ยสัมผัสมันก็โอเคการสแกนลายนิ้วมือใต้จอเนี่ยมันก็จะดีเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้มันดีเหมือนกันดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าฟิล์มนะคุณผู้ชม2อันนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างถ้าเป็นของ iPhone นั้นความแข็งแรงทนทานจะเยอะกว่าในระดับ 9H แถมยังรับประกันอีก1ปีอีกด้วยพร้อมกับฟิล์มด้านหลังแบบด้านให้เราติดเอาไว้มันจะได้แบบปกป้องเครื่องด้านหลังอันนี้ทั้งหมด 590 ส่วนตัวนี้นะ 590 เท่ากันเหมือนกัน แต่ว่าตัวฟิล์มเคลือบกระจกของเขาเนี่ยจะอยู่ในความทนทานระดับ 7H ก็คือไม่ทนทานเท่าพวกนี้เป็นรอยได้ง่ายกว่า แต่ความโค้งมันก็ประมาณนี้ ข้อดีของการใช้แบบนี้ที่ดีกว่ากระจกก็คือแกะลายนิ้วมือง่ายกว่า เพราะมันบาง 2 รองรับพวก S Pen ได้ง่ายกว่านั่นเอง มันก็จะตอบสนองได้ดีกว่าเพราะมันบางนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเอาล่ะทั้งหมดนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ ablemenbrand.com นะคะนี่ขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ อย่าลืมไปใส่โค้ดนดุจ10ลดอีก 10% 590 ก็ลดอีก 59 บาทนั่นเองนะ ไปหาซื้อกันก็แล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้ช่องนดุจต้องลำลาแล้วนะคะ ขอบคุณ Ablemen ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ส่งฟิล์มเคลือบกระจกตรา Ablemen มาให้กับนดุจนะ ไม่กลัวแตกเพราะเป็นฟิล์มลดรอยนิ้วมือได้ แข็งแรงทนทาน ตัวฟิล์มของเขาบางสแกนลายนิ้วมือง่ายกว่านะตอบสนองได้ดีกว่า สีสันสดใสคมชัดต้อง Ablemen นะคะสำหรับวันนี้ลำลาไปแล้วเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย